บทเรียนที่สิบห้าซื่อเสื้อเชิดบทเรียนที่สิบห้ามเมรียนตีดอปแรมซื่อเสื้อเชิดติงอวซื่อติงเสื้อเชิดอวกอดลบประเพีแบบนี้บ่าประโยคสนทนาประโยคซันตเนีย นึกนงประโยคสอนตัวน,นี้มีตัวองอังคือแดนให้นางนียงมารีเอแดนขอโทษครับสมโตกบาทมารีเอสวัสดีค่ะคนผู้ชายมีอะไรให้ช่วยไหมสุสดเดยจ้าหลูกปราะมมีนโยบยช่วยเต้เแดนครับ ขอผมดูเสื้อเชิ้ตตัวนั้นบนชานบนสุดด้วยครับบาทขนม,มสมเมอร์อาโนเนเทเนเอเลยผมพธอิพองบาทมาเรียแน่นอนนี่ค่ะบ้านนิจาแดนตัวนี้ราคาเท่าไหร่มวยนึงตําลปนแมนมาเรียห้าสิบดอลลาร์ ห้าสิบดอลลาร์เดนห้าสิบดอลลาร์นั้นมันแพงไปห้าสิบดอลลาร,ารานะ์เวยดทานะแมรียรและตัวนี้ราคาตัวนี้ลดราคาอยู่เหลือสามสิห้าดอลลาร์ให้เจ้ามวยนี้เว็นจะมวยนี้จบทลในอสองสปรามดอลลาร์เดนผมไม่ชอบตัวนั้น ខ្ញុំមិនចូលចិត្តមួយនឹងទេមារីយ៉ាលេតួទីយូថាត់ຈາກធុងមືគូស៊ីដាំล่ะມັນຄ້າຍກັບតួທີ່ຄົນចូលចិត្តណាហើយអាមួយដែលនៅចិត្តស្រោមដៃខ្មៅនោះយ៉ាងម៉េចដែរវាស្រដៀងនឹងអាមួយដែលលោកចូលចិត្តដេនសວຍឌីនេះລາຄາເທົ່າໃດស្អាតតើនេះតម្លៃប្រមាណមារីយ៉ា สามสิบดอลลาร์สามสิบดอลลาร์เดนก็พอใช้ได้ละอมอาจยกบ้านามรียสีนี้ใช้ได้ไหมคะหรือคนชอบสีอื่นปอนี้ปลาบานเตจ้าหรือมยโลกโจจ็ดปอบเซงเดนตัวสีฟ้านี้ใช้ได้ปอบใตเมยนี้ ตาบ้านมาเรียคุณต้องการเสื้อเชิ้ตพวกนี้เพิ่มเติมอีกใหม่คะโลกตราการอาวุนี้บันไทมตตดเต้แดนใช่แมนไฮมาเรียคุณต้องการจำนวนเท่าไหร่โลกตราการจำนวนประมาณเดนผมต้องการเพิ่มอีกสองตัวสีแดงหนึ่ง และสีขาวอีกหนึ่งพย่ามตรายการบหนแทนปีเตียดปวกระหอมวยหนึ่งปวซส่หมวยเตียดบาขังกรามนี้คือจีบประโยคเสนิหดาบบรรทายปลายจีบซองเคลเดนขอโทษครับ excuse me เมรีสวัสดีค่ะคนผู้ชายมีอะไรให้ช่วยไหมเฮล l หลเซอไม่เอแฮปจ Then, ครับขอผมดูเสื้อเชิ้ตตัวนั้นบนชั้นบนสุดด้วยครับ Yes Can I see that shirt on the top shelf, please? Maria แน่นอนนี่ค่ะ Sure Here it is d e n ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ How much does it cost? Maria หาสิบดอลลาร์ fifty dollars t h e n หาสิบดอลลาร์นั้นมันแพงไป fifty dollars that's too much Maria และตัวนี้ล่ะคะตัวนี้ลดราคาอยู่เหลือสามสิบห้าดอลลาร์ถ้าบราวดิสวร์ด it's on sale for only thirty five dollars Then ผมไม่ชอบตัวนั้น I don't like that one Maria และตัวที่อยู่ถัดจากถุงมือคู่สีดำละ่ะมันคล้ายกับตัวที่คนชอบนะ How about the one next to the black glove? It's very similar to the one you like. Then สวยดีนี่ราคาเท่าไหร่ That's nine. how much is it Maria สามสิบดอลลาร์ thirty dollar then ก็พอใช้ได้ that's be fine สีนี้ใช้ได้ไหมคะหรือคนชอบสีอื่น is this color okay Or would you like different color. Then ตัวสีฟ้านี้ใช้ได้ That's blue one fine. Maria คุณต้องการเสื้อเชิ้ตพวกนี้เพิ่มเติมอีกไหมคะ Do you need any more of this shirt? Then ใช่ Yes. คุณต้องการจำนวนเท่าไหร่ How many do you want? t h e n ผมต้องการเพิ่มอีกสองตัวสีแดงหนึ่งและสีขาวอีกหนึ่ง I take two s more, a red one an and a white one. บาแล้วยืนตลับตะเมือเปียกมวยมวยปรยชน์เปียกมวยมวยปียกท้าขอโทษสมโต สวัสดีสุสเดย์อะไรอวยให้ช่วยเอาช่วยสวิตช์เชิดบ่ากดดุบชั้นเถอฐานบนชั้นคือในเลื้อเถอหรือก็ในเลื้อฐานสุดนี้ บมพอดบนสุดเลอบมพอดด้วยพองราคาดำลยเท่าไหรปรมาณแพงไคร ลดបញ្ចោចลดរកាបញ្ចោចដម្លាយចុះថ្លៃឆោបចូចចិត្តមិនឆោបគឺមិនចូចចិត្តថាត់បន្ទោបធងមືស្រោមដៃថាត់ຈາກបន្ទាប់ពីខ្លាយ สระเดียงคลายกับสระเดียงหนึ่งราคาดําไรพ่อละโมมใช่ปลาพ่อใช่ละโมมปลา สีนี้สีนี้ปอเนี่ยสีฟ้าฟ้าคือเมฆสีฟ้าปอบใตเมฆต้องการตราการ จำนวนจำนวนเพิ่มบันทามอีกเตียดสีแดงแดงคือกระหอมสีแดงกว่ากระหอมขาวซอสีขาวกว่ากว่าซออไป ត្រឹម៣នេះបងប្អូនសូមបចប់ត្រឹមនេះហើយបងប្អូនមានចំណងអាចដេតទៅខ្ញុំបានតាមរយៈ email នេះក៏ទស្សនាបាទអរគុណ